ก่อนจะไปรับชมความมันนะครับ ก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับผม JodzT นะฮะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเราไปรับชมความมันกันเลยไป้า เฮ้ยขอโทษครับพี่สาว ขอโทษครับ เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
Diamond Head ใช่ปะ
พี่ถอยรถให้หนูหน่อยจีหนูออกไม่ได้
ได้ครับได้ครับ ว่าเราเช็คแม่งป่ะน่ะ เช็คป่ะเช็คป่ะ
ดีพวกปล่อยก่อน พวกวันหน้ายังมีพวก
จัดเดี๋ยวพี่แอดแล้วไงอะ ดุยครับพี่ลืมดุยนะพี่ดุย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 มาแล้วจ้าดุยมาแล้วจ้าดุยมาแล้วจ้า
ดีพวกปล่อยก่อน พวกวันหน้ายังมีพวก
ดุยมาแล้วจ้าพี่ดุยมาแล้วครับพี่สวัสดีครับรู้จักไหมอะดุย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  ดุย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 มาแล้วจ้าดุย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 ไม่มีสีขา ดุยมาแล้วจ้าดุยมาแล้วจ้าดุยมาแล้ว ดุยช็อปไปพี่ดุยช็อปไปพี่ดุยช็อปมาดุยช็อปมาพี่ดุยมาแล้วพี่ดุยมาแล้วพี่
ได้ได้
ดุยมาแล้วพี่ดุยมาแล้วไม่ต้องตีกันแล้วพี่ตอนนี้ดุยกันแล้ว พี่มาแล้วพี่แม่งตายพี่แม่งตาย ไม่เอาเอาต้อง <laughs> เย้ โอ้ยเมืองนี้อยู่ยากว่ะเมืองนี้แบบ ดุยจ้าฉันมาแล้วจ้าอ่ะดุยจ้าฉันมาแล้วจ้า โอ้ยเอ้ยดุยเว้ยดุยเว้ยดุยเว้ยดุยมาแล้วเว้ยดุยมาแล้วเว้ยดุยมาแล้วดุยมาแล้วดุยมาแล้วเว้ย เอ้ยดุยมาแล้วเอ้ยดุยมาแล้วเว้ย เชี่ยรถแม่งสวยว่ะ อยากได้ว่ะ พี่ชายครับ พี่ชาย พี่ชายครับ รถพี่เท่าไหร่นะครับ ฮัลโหลพี่ชายครับ พี่ชายมีใครได้ยินไหมครับ ได้ยินเสียงผมไหมครับ
พี่ชาย
ครับผม รถพี่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ว่าจะสิงหลับจัดไป
พี่ได้ยินหนูไหมเนี่ย
ได้ยินครับได้ยิน
ว่าไง
รถประมาณเท่าไหร่นะครับ
พี่บูได้ยินปะ ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่รถหนู
เฮ้ยที่นี่ใครวะ อันนี้ใช่คนขาย พี่ชาย อันนี้ใช่คนขายไก่ KFC ป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ที่อยู่หน้ากล่องไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอเคครับ
ฮะ
ตกใจเฮียนึกว่าคน ขายไก่ทอดไอ้สัส หน้ายังเหมือนเลยเฮีย พี่ครับ
พอนเดบอพอนเดบอ
มีรถขายไหมครับ
รถขายไม่มีนะ
เอาไป50,000ก็พอมือสอง
ขายต้องรถร้านค้าครับผม แล้วก็รอประเทศขาย
พี่อันนั้นแฟนพี่อะ
อ๋อใช่ครับ
เสียงน่ารัก
เสียงน่ารักมากเลย
ขอบคุณครับ
จีบแฟนพี่
แฟนพี่ได้ไหมครับ
ใจเย็น
น้องสาวมีแฟนยังน้องสาว น้องสาวมีแฟนนะครับ น้องสาวมีแฟนนะครับ
มีแล้วค่ะ
โอ้ย น้องสาวใหญ่กว่าพี่กันนะ เจอกันครับบ๊ายบาย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ว่าไงครับ
ก็นึกว่าไปไหนไม่แอบอยู่กับผู้ชายนี่เอง
ฮะ
ก็นึกว่าไปไหนไม่แอบอยู่กับผู้ชายนี่เองคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะอธิบายให้ฟังได้ไหมอ่ะว่าคืออะไร
อ่ะ
ไม่เนี่ยคืออะไรเนี่ยมาอยู่กับผู้ชายสองคนเนี่ยคืออะไร นี่ครับพี่จอสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ชายสองคนคืออะไรมึงอ่ะคือใคร
เอ้าทำไมต้องขึ้นมึงขึ้นกูล่ะครับ
แล้วมึงอ่ะคือใครครับกูจะอยู่กับลูกกูไม่ได้เหรอครับ
ผมก็พูดดีแล้วมึงเป็นอะไรอีป้า
อ่ะแล้วมึงเป็นอะไรอะครับอยู่ดีมัวพูดอะไรอะมึงบ้าเหรอ
เอาพี่ทำไม
แกล้งบ้าเหรอ
เอาผมก็พูดดีพี่เป็นอะไรพี่เนี่ย จู่ๆก็ด่าผมเฉยเลย
แล้วมาพูดว่าอยู่กับผู้ชายนี่คืออะไรคือมึงจะปั่นอะไร
ไม่ป้าคือ
ให้เขาทะเลาะกันเหรอ
ใจเย็น ใจเย็นป้าคือป้าเป็นอะไรเนี่ยคือผมทำอะไรผิดครับอ่ะ
มึงมาทางไหนมึงขับไปออกไปเลยมึงไปเลย
ไปไหนอะบิ๊กซีโลตัสเซเว่น
ของมึง
เอาคือพี่เป็นอะไรเนี่ยคือพี่ทะเลาะกันอยู่เหรอ ฮะ พี่ทะเลาะกันอยู่เหรอครับ
แล้วทำไมครับแล้วจะมาปั่นทำไมครับ
คือผมปั่นอะไรอะแม่คือพี่คือแบบพี่ play เกมคือแบบพี่ใจเย็นก่อนได้ไหม เอาจริงอะพี่ไม่ต้องอารมณ์ร้อนขนาดนั้นก็ได้ สีสันนะพี่แค่ทักทายเฉยๆอะ พี่เป็นแมนยูเหรอแดงเดือดจังอะ
ทำไมอะแถวบ้านเขาทักกันแบบนี้เหรอ
ทำไมอะ
ฮะแล้วแถวบ้านเขาทักกันแบบนี้เหรอ
แล้วป้าใจเย็นก่อนได้ไหมอะแล้วป้าขายหวยหมดยัง
เรียกกูป้ารู้จักกูด้วยเหรอ
ป้าค่ะ เอ้าแล้วพี่ขึ้นมึงกูมึงรู้จักกูด้วยเหรอ
แล้วมึงรู้จักกูด้วยเหรอมึงมาปั่นอย่างเงี้ยมึงรู้จักกูเหรอ
ผมปั่นอะไรอะพี่
มันใช่เรื่องที่จะปั่นเหรอที่แบบมึงมาอยู่กับผู้ชายคนอื่นอย่างเงี้ย
ผมก็ จับ ผมจับพวงมาลัยอะพี่
ฮะ
ตอนผมอยู่กับลูก
ปั่นอะไรอ่ะ
ตอนผมก็อยู่กับลูกชายผม ก็มีคนปั่นนี่ผมไม่เห็นเป็นไรเลยพี่
ก็กูไม่ใช่มึงไง
เอ้าแล้ว
ไปอยากจะไปไหนก็ไปกูคุยธุระอยู่
ที่ ไป สู้หรือเปล่าพี่เป็นไรอะพี่
เรื่องของกู
ทำขึ้นมึงขึ้นกู ไม่ใช่มึงดูหนังมากเกินไปปะเนี่ยมึงกูเพื่อนกันจนวันตายอะ
ทำไมอ่ะ สารแน่
สารแหน่ห้าวเป้งเหรอผมไม่ค่อยชอบอะไรอะพี่ ผมชอบมึงกูเพื่อนกันวันตาย ถ้ามึงข้องใจอะไรก็เจอกูได้ กูแกงน้ำเงินไว้ บอกให้นะว่ามึงกับลูกมึงอะชะตากรรมหมดแล้ว อีป้า ชนเหี้ยอะไรอะให้แม่งมีชีวิตที่ใหม่เหอะไอ้เหี้ย ชนเด็กกูว่าแม่งอัดอยู่เชื่อกูเด็กไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนแบนปล่อยไป แค่นี้แม่งก็หัวอุ่นละ กูได้คลิปละ <laughs> แค่นี้กูได้คลิปแล้ว เชี่ยเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ กูว่านะอาจจะได้ EP 2ว่ะ แล้ววันนี้เราจะมา กวนอีป้า EP 2นะฮะEP 2เริ่มละ EP 2เราจะมาเชิงแบบถอดเสื้อหน่อย เพราะว่าเราแต่งตัวใหม่อะ ไอ้เหี้ยเมืองนี้ถอดเสื้อไม่เป็นสัตว์ช่างแม่ง ฮัลโหลครับคุณไปไกลจากลูกผมด้วยนะ ผมว่าคุณออกไปจากลูกผมได้ไหมครับเนี่ย ได้ไหม ผมไม่ได้ยินเสียงคุณเลย นะกูรีไมค์ให้มึงก็ได้ไม่ใช่แทงกูตอนนี้ไหม
ไม่ได้พูดจะได้ยินได้ไงอ่ะ
คือออกไปไกลๆจากลูกผมได้ไหมครับ และที่มาลงหัวลงหูงั้นผมก็ไม่ชอบงั้นนะครับ เข้าใจไหม
อะไรคุณไม่ชอบอะไร
คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ยผมถามจริงๆเลย
แล้วคุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วทำไม
แล้วทำไม
เดี๋ยวกูแกล้งร้อนเดี๋ยวกูแกล้งร้อนแล้วทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
มันต้องพูดจาอะไรแบบนี้ใส่ผมด้วยคือผมไม่เข้าใจเลย
แล้วทำไมอ่ะ
ครับ
ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจ
ไม่คือคุณอารมณ์เสียคุณก็เก็บอารมณ์หน่อยก็ได้นะครับ
ทำไม ไม่ได้ไงยืนคุยกับลูกอยู่เหรอมาสารแนอะไร
ผมก็บอกอยู่ว่าผมไม่ชอบ
เอาไม่ชอบก็ไม่ชอบก็ไปที่อื่นดิไม่ต้องมายืนอยู่ใกล้กูก็ไปสิ
หนังเรื่องเนี้ย หนัง หนัง
ไม่ชอบก็ไม่ชอบ
พี่ ใจเย็นก่อนพี่เป็นไรเนี่ย
ไม่เป็นไรกูหงุดหงิด
อืม ไม่ต้องไปต่อปากต่อคำ
จริงครับเนี่ยเห็นไหมลูกคุณยังมีความคิดมากกว่าคุณเลยคุณเป็นแม่ยังไงครับเนี่ยทำไม
ใจเย็นๆครับ
สารแน่
คุณ ไม่รู้จักการไอ้นี่เลยอ่ะการซอฟอารมณ์อ่ะลูกคุณยังดูมีแบบว่า
ครับ
มีหลักการมากกว่าคุณอีกอ่ะคุณ
สารแน่
ครับ
พี่บอยอยู่ไหน
คุณ น้อง
พี่บอยว่าง
น้องต้องน้องต้องดูแลคุณแม่ดีๆนะโอเคไหม
ครับ อ่า ครับเขาอ่า
โอเค เขาคือเขาเอ๋อใช่ไหมพี่น้องบอกพี่มาแค่นั้นพอ
แม่ครับแม่ช่วงนี้เครียดครับ
ก่อนนะ เอาเป็นว่า
อ่า
เดี๋ยวพี่ก่อนโอเคไหม
ครับขอโทษแทนมีด้วยครับมีเขาอารมณ์ไม่ดีอยู่ครับ
นี่มาให้พี่ก่อนให้พี่ก่อน เอาง่ายๆแม่ขี้เกียจอย่างเงี้ยปล่อยไปเถอะเชื่อพี่ปล่อยไป เองหาแม่ใหม่เว้ย พี่หาแม่เองได้ด้วยเดี๋ยวพี่เป็นพ่อเองก็ได้โอเคไหม โอเค พี่ไปนะพี่ไปเจอกัน
ครับไว้เจอกันครับ
ครับไปเจอกันครับ
ครับ
ไปดิสัตว์เดี๋ยวโดนกระทืบ แม่งเรียกพวกอะไรสัตว์ ขอป้าครับผมไปนะครับเจอกันครับ เชี่ยรวยเผย รู้มือว่ะรู้มือว่ะบาย ใจมาพวก รถเหี้ยวะเนี่ยกูเลี้ยวโคตรยาก
ขณะนี้กล่องไอเทมโบนัสพิเศษได้ตกลงสู่พื้นแล้วนะคะ
เป็นอะไรไหมครับ เป็นอะไรไหมครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรครับ
กว่าจะตอบกู หมาข้างในปากกูแทบแห้งแล้วนะครับ ไม่มีมิกใหม่พี่ดูก่อนนะครับ <coughs> ฮัลโหลครับ
ครับ
อันนี้เต้นกันอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เต้นกันน่ารักจังเลยครับ
ขอบคุณครับ
มันแก๊งลิงชิมแปนซียังเต้นอยู่เลยครับ ใบสองหรือหนึ่งไม่แน่ใจครับว่าน่าจะสองมั้ง <laughs> GTA แม่งมันนะเฮีย ขอ EP 3เหรอ เอางี้งั้น EP 3ก็เป็น EP ตอนที่แบบว่า เมื่อกี้มันโทรหาน้องมันใช่ไหม EP 3ก็ต้องเป็นแบบว่า น้องกับแม่มันมาเจอกัน แล้วก็เจอกูไป EP 3 EP 3ทางมาลายมันเยอะอย่างวะไอ้เหี้ย เฮ้ยลูกละนาด อ๋อรู้แล้วว่ามันกระตุกเพราะอะไร แสดงว่าไอ้นี่ผมเป็น high ผมเป็น very high นะเนี่ย texture เป็น very high ต้องปรับเป็น normal ที่เหลือเป็น very high มันจะลื่น พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวเขาลบเกมทิ้งสวัสดีครับเธอ เราไปเอารถเรามา เธอมีอะไรกันเราเปล่า ฮัลโหลลูกชาย ลูกชายป้า
ครับ
ป้าป้าขอโทษนะ แต่ป้าอยากมีเรื่องกับหมี ฮัลโหลหมี
อ๋อ
หมี ถ้าเรียกหมีไม่หันขอเรียกคุณป้าได้ไหมครับ คุณป้าครับ คุณป้าไม่คุณป้าครับไม่คุณป้ามีเสียงข้างนอกครับ ฮัลโหล ป้า ป้าหวยใบอะไรป้า เอา เมื่อกี้ก็ว่าผม ลูกชาย ลูกชายเอาตรงๆอ่ะ
อะไรครับพี่ชาย
เองเตรียมหาแม่ใหม่เลยโอเคไหม
โอ้
พี่คิดว่าไอเนี่ยเป็นแม่เองไม่ได้หรอก เองไปหาแม่ดีๆกว่านั้นดีกว่าโอเคไหม
ดีครับมีดีที่สุดแล้วครับ
โอ้ย ได้จะให้เรียกระดับคนอยู่ระดับข้างล่างสุดเลยอะคนเนี้ย
โอ้โหใจเย็นครับ
เอานะเอานะมาพี่ชายขอกอดหน่อยนะ ขอกอดลูกชายหน่อย อุ้ย
นะครับพี่ชาย
มาให้พี่ชายก่อนหน่อยสิ
เดี๋ยวมี ผมทุบ
ช่างแม่งเหอะแม่แบบนั้นน่ะเองอยู่กับพี่ด้วยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองเอง
ครับ
โอเคปะ พี่ให้เองได้ 30M 20M อ่ะเองเอาได้อะไรเองเอาได้หมดเลยพี่ให้อันนี้พูดจริง
โอ้โห
ฮัลโหลเจ๊ครับเจ๊ตีอะไรเจ๊ตีเบาๆได้ไหม คนกำลังจะคุยอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ยตีไม่พักเลยสัสตีมากนะ กูว่าคนแม่งเริ่มชักจะตื่นตรงตื่นตาแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งทิ้งลูกให้กูกอดเฉยเลย